สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะ ในวันนี้มาพบกับเกม Five Night at Freddy's ภาค Security Breach นะครับ เรียกได้ว่าตั้งแต่เดือนมกราผมก็ห่างหายจากเกมนี้ไปนานพอสมควรเลยแหละครับ แต่สาเหตุที่ผมกลับมาเล่นเกมนี้นั้น มันก็ตามชื่อคลิปเลยครับ เพราะว่าเมื่อไม่นานมานี้ทาง Steve Studio เขาได้ทำการโพสต์รูปรูปหนึ่งที่เป็นการพูดถึง DLC ใหม่ของเกมนี้ และมันมีชื่อว่า Rune นั่นเอง และในวันนี้เราจะมาวิเคราะห์รูปนี้ พร้อมคาดเดาว่า DLC นี้มันจะเซตไทม์ไลน์อยู่ช่วงไหนของเกมพร้อมๆกันนะครับ เอาล่ะถ้าพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย โดยอย่างแรกที่จะมาพูดถึงก็คงจะเป็นเรื่องวันวางจำหน่าย และนั่นก็รวมถึงราคาของ DLC นี้อีกด้วย ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีครับ เพราะว่า DLC นี้จะเป็น DLC ที่เราจะได้มาแบบฟรีๆ คือถ้าใครมีเกมนี้ก็สามารถเล่น DLC นี้ต่อได้เลย และตัว DLC นี้จะมาในปี 2023 ครับ ซึ่งถึงแม้ว่าปี 2023 นั้น มันจะดูค่อนข้างนานนะครับ แต่ว่าอย่าลืมว่าตอนนี้มันกำลังจะเข้าเดือนมิถุนาแล้ว นั่นหมายถึงตอนนี้มันผ่านไปครึ่งปีแล้วละครับ และอีกอย่างหนึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเดือนที่เขาจะปล่อย DLC เนี่ยมันคือเดือนไหน บางทีถ้าโชคดีพอ มันก็อาจจะเป็นเดือนมกราก็ได้ ซึ่งถ้ามันเป็นเดือนมกราจริงๆเนี่ยก็ถือว่าโชคดีของเราครับ เพราะว่าเราจะต้องรอ DLC นี้เพียงแค่ 6 เดือนเท่านั้นเอง เอาละครับ เมื่อเรารู้ถึงวันวางจำหน่าย พร้อมกับราคาของ DLC นี้แล้ว เรามาดูเนื้อหาที่เราพอจะหาได้จากรูปนี้กัน โดยอย่างแรกเราจะมาดูที่ตัวเอกที่เราจะได้เล่นใน DLC นี้กันก่อน ซึ่งดูจากสภาพแล้ว เราไม่น่าจะได้เล่นเป็นเกโกรี่แหละครับ แต่ว่าเราจะได้เล่นเป็นผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งในตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นใคร ซึ่งตัวเอกในรอบนี้ก็น่าจะมาในรูปแบบของเกโกรี่แหละครับ คือเป็นตัวละครใหม่เลย ไม่ได้มีความอ้างอิงจากภาคก่อนๆหรือว่าอะไร ในจุดนี้ผมคิดว่าเราก็ควรต้องรอต่อไปแหละครับ จนกว่าว่ามันจะมีตัวอย่างใหม่ หรือว่ามีอะไรบางอย่างที่ทำให้เราได้รู้มากกว่านี้ ซึ่งพอมาพูดถึงตัวกิโกรี่แล้ว ถ้าเรามาดูด้านบนของรูปนี้ เราจะเห็นว่ามันมีทีวีติดอยู่ด้วยแหละครับ ซึ่งภาพในทีวีนั้น มันก็คือเกโกรี่ตัวเอกของภาคหลักนั่นเองแต่ว่าที่สำคัญมากที่สุด นั่นคือภาพที่มุมซ้ายล่างของทีวีแหละครับ โดยมันเป็นภาพของเกโกรี่ที่มีตัวอักษรเขียนออกมาว่า help me หรือว่าช่วยฉันด้วย ในจุดนี้เราสามารถคาดเดาสถานการณ์ได้ว่า ตัวเอกที่เป็นเด็กผู้หญิงคนนี้ น่าจะมาตามหาตัวเกโกรี่ซึ่งอาจจะเป็นเพื่อนของเธอแหละครับ เธอน่าจะรู้ว่าที่ที่เกโกรี่ได้เข้าเป็นที่สุดท้าย นั่นคือ Pizzaplex แห่งนี้ และเธอจะต้องตามหาเขาให้เจอก็เป็นได้ บางทีเธออาจจะเป็นน้องสาวของเกโกรี่หรืออาจจะเป็นพี่สาวของเกโกรี่ก็ได้ พอดูจากสภาพแล้ว ตัวเธอกับเกโกรี่นั้นก็น่าจะมีอายุที่ห่างกันไม่มากสักเท่าไหร่นักแต่สิ่งที่แปลกนั่นคือ ในตอนนี้ห้างเมกาพิซซ่าเพล็กซ์มันกลายเป็นซากปรักหักพังไปแล้วล่ะครับ สังเกตจากรูปปั้นของเฟรดดี้ที่แต่เดิมทีนั้น มันก็เป็นรูปปั้นเฟรดดี้ที่ตั้งตระหง่านสวยงามอยู่อย่างดี แต่ว่าในรูปนี้มันกลับพังลงมา และพื้นที่รอบข้างมันก็ดูพังไปด้วยแหละครับ เปรียบเสมือนว่าห้างนี้มันกลายเป็นห้างร้างไปแล้วซะด้วยซ้ำซึ่งเผื่อใครลืมไปแล้วนะครับว่าที่นี่คือที่ไหน ตรงนี้มันคือโซน main hall นะครับ หรือว่าเป็นโซนต้อนรับนั่นแหละ สังเกตได้จากรูปปั้นของเฟรดดี้ที่ตั้งตระหง่านอยู่ แล้วก็ด้านหลังของรูปภาพเนี่ยมันก็จะมีต้นปาล์มนะครับ ซึ่งมันก็คือด้านหลังตรงนี้เลย ตรงกลางก็จะเป็นลิฟต์ซึ่งมันก็ตรงกันนั่นแหละครับ ซึ่งถ้าทำการคาดเดาเนื้อเรื่อง ผมคิดว่ารูปภาพนี้น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของเนื้อเรื่องเลยว่า เด็กผู้หญิงคนนี้ได้ทำการเข้ามาที่ห้างร้างที่มีชื่อว่าเมกาพิซซ่าเพล็กซ์และเข้ามาตามหาเกเกอรี่ด้วยเหตุผลอะไรบางอย่าง แต่แน่นอนครับ ในห้างนี้มันไม่ได้มีเพียงแค่ซากปรักหักพัง แต่มันยังมีหุ่นแกลมล็อก animatronic ที่ยังหลงเหลืออยู่ และในรูปนี้เราได้เห็นแกลมล็อกชีก้าที่มันดูพังแบบพังมากๆ พังมากกว่าในเกมหลักที่เราได้เห็นอีกด้วยแหละครับ ซึ่งในตอนนี้หลายๆคนก็เรียกชีก้าตัวนี้ว่า Withered Glamrock Chica เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่สิ่งที่น่าสนใจนั่นคือ แล้วหุ่นตัวอื่นๆล่ะอยู่ที่ไหน หรือมีเพียงแค่ตัวชีก้านั้นที่รอดไปได้ ซึ่งข้อมูลของรูปทั้งหมดก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ มันเป็นเพียงแค่รูปรูปเดียวครับ มันยังบอกอะไรไม่ได้มาก แต่ว่ารูปเดียวกันนี้ มันกลับสร้างคำถามขึ้นมาเยอะมากๆ อย่างแรกเลย DLC นี้ใช้ฉากจบไหนเป็นฉากจบหลักกันแน่ ซึ่งถ้าดูจากซากปรักหักพัง มันพอจะเป็นไปได้อยู่ 2 ending ด้วยกัน อย่างแรกคือ Afton Ending หรือว่าหลายๆคนเรียกกันว่า True Ending ด้วยซ้ำนะครับ เป็นฉากที่เกเกอรี่และเฟรดดี้หนีออกมาจากตัว Burn Trap ได้ และอีกฉากจบหนึ่งคือฉากจบที่เฟรดดี้นั้นทำการเผาห้างเมกาพิซซ่าเพกจนวอดวาย แต่ทั้งสองฉากจบนั้นมันมีข้อขัดแย้งอยู่อย่างหนึ่งแหละครับ นั่นคือตัวเกเกอรี่นั้นเขาหนีออกจากห้างเมกาพิซซ่าเพกแห่งนี้ได้อย่างปลอดภัยไม่ได้โดนอะไรเลย ดังนั้น Ending ที่จะพอเป็นไปได้มากที่สุด นั่นคือ Bad Ending หรือว่าฉากจบหนึ่งดาว ที่ตัวแวนนี่นั้นทำการจับตัวเกเกอรี่ได้สำเร็จนั่นเอง ซึ่งผมเข้าใจได้นะครับว่าถ้าเราเลือกฉากจบนี้มาเป็นฉากจบ canon เนี่ย มันจะสามารถเล่าอะไรต่อได้ เพราะถึงแม้ว่าเกเกอรี่จะถูกจับตัวไปหรือว่าเกิดอะไรขึ้นก็ตาม Burn Trap ยังอยู่ในห้างแห่งนี้ Glitch Trap ก็ยังอยู่ในห้างแห่งนี้อยู่ ตัว Molten Freddy หรือว่า Blob ก็ยังอยู่ และถ้าตัวเกเกอรี่ถูกจับตัวไปจริง ๆ แล้วก็ มันจะสามารถสร้างแรงจูงใจให้กับตัวเอก ให้สามารถมาที่ห้างแห่งนี้เพื่อตามหาเกเกอรี่ได้ ซึ่งถ้าเผื่อใครบอกว่า เฮ้ย แล้วฉากจบอื่นๆ มันก็ควรจะเป็นฉากจบ canon เหมือนกันหรือเปล่า โดยเฉพาะฉากจบของวิลเลียมอาฟตันเนี่ย อันเนี้ยควรเป็น True Ending ซะด้วยซ้ำเพราะว่ามันเป็นภาพแอนิเมชัน ในจุดนี้ผมขอพูดอะไรที่มันดูขัดแย้งมากๆอย่างหนึ่งก่อน คือในตัวเกมภาคหลักเนี่ย เราจะได้เห็นการเอาตัวรอดของเกเกอรี่จากพื้นที่ต่างๆ แต่สุดท้ายแล้วเขาอยากจะออกจากห้างแห่งนี้ครับ และฉากจบอื่นๆ ตัวเกเกอรี่สามารถออกจากห้างแห่งนี้ได้อย่างปลอดภัย และเขาจะกลับมาที่ห้างแห่งนี้เพื่ออะไรกัน เพื่อให้ตัวเองมาถูกจับอีกหนึ่งรอบอย่างนั้นเหรอ มันดูไม่ make sense แหละครับ และถ้าเราเลือกฉากจบแรก มันก็จะเป็นการอ้างอิงทฤษฎีที่ผมเคยพูดเอาไว้ ว่าตัวเกเกอรี่นั้นเขาเป็นเด็กกำพร้าที่มาตามหาเพื่อนหรือว่าหาใครสักคนหนึ่งในห้างแห่งนี้ และนั่นมันจะเข้าล็อกทุกอย่างเลยครับ ตัวเฟรดดี้จะหาข้อมูลของเกเกอรี่ไม่เจอ เพราะว่าเกเกอรี่นั้นเป็นเด็กกำพร้า และสาเหตุที่เกเกอรี่นั้นยังอยู่ในห้างแห่งนี้ นั่นเป็นเพราะว่าแวนนี่ได้จับตัวเขาได้ และนั่นก็ส่งผลให้ตัวเอกที่เป็นเด็กผู้หญิง ซึ่งเป็นเด็กกำพร้าเหมือนกัน ก็ได้มาตามหาเกเกอรี่ใน DLC Ruin นั่นเอง ซึ่งถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริง ๆ แบบถูกต้องมากๆ มันก็จะมีคำถามขึ้นมาอีกหลายคำถามเหมือนกัน นั่นคือทำไมห้างแห่งนี้ถึงพังได้ เฟรดดี้อยู่ที่ไหน แล้วกริชแท็บหรือว่าตัวอื่นๆ ยังอยู่ในห้างแห่งนี้หรือเปล่า โดยเฉพาะตัวกริชแท็บเนี่ย คืออย่างที่เราได้รู้กันในเทปบันทึกนะครับ ว่าตัวแวนนี่นั้นเขาได้เอาไวรัสกริชแท็บเอามาฝังไว้ที่ห้างแห่งนี้ แสดงว่ากริชแท็บจะไม่สามารถออกจากห้างแห่งนี้ได้ และชะตากรรมของเกเกอรี่นั้นจะเป็นอย่างไร ทำไมตอนที่แวนนี่จับเกเกอรี่เฟรดดี้ไม่ตามหา หรือว่าเฟรดดี้เขาเป็นอะไรหรือเปล่า แล้วมันจะมีหุ่นตัวไหนช่วยตัวเอก เหมือนกับที่เฟรดดี้ช่วยเกเกอรี่หรือเปล่า อันเนี้ยเราต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งแหละครับ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมคนไหนคิดเห็นกันยังไงเนี่ย ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ที่กล่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ดูว่าฉากจบไหนที่ควรจะเป็นฉากจบ canon เพราะว่าเกมนี้มันมีฉากจบถึง 6 ฉากจบด้วยกัน ก็ลองพูดคุยลองขบคิดกันได้นะครับ ซึ่งแน่นอนครับ ถ้ามันมีข้อมูลของเกมนี้ผุดขึ้นมาอีก ผมก็จะเอามาพูดถึงอีกแหละครับ แล้วมาดูกันว่าทฤษฎีของใครจะเป็นจริงกันบ้าง และสำหรับข้อมูลแล้วก็ทฤษฎีทั้งหมดก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ ถ้าขาดตกบกพร่องในจุดไหน ผมขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยละกันนะครับ และถ้าหากมีโอกาส ผมจะมาไลฟ์พูดคุยกันอีกทีหนึ่งละกัน แต่ว่าในวันนี้ผมขอลาคุณผู้ชมไปก่อน เจอกันใหม่ครั้งหน้า ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ